เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับเกลือ Simulator ครับผมไม่ใช่ Roblox Pet Simulator X ครับแหม่เค็มซะเหลือเกินทุกคนผมเปิดไข่ไปประมาณ 20 ใบครับผมสำหรับคลิปนะ ไม่ได้เลย ดูดิ ได้แต่เจ้าตัวพวกนี้มานะครับ Easter Dominus เนี่ย มันออกบ่อยมาก อันนี้เอาไปขายแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งโอ้น้ำตาแทบไหลซื้อมาเปิดไม่คุ้มเลยใบละ 2B ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ไม่มีดวงนะครับ แล้วอยากจะลองเสี่ยงดวงดูไม่ต้องเสี่ยงและ ราคาไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่า ไปดูกันที่ตลาดนะครับทุกคน และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับอีเวนต์ Easter Egg นะครับ ผมหาไปประมาณ 2,000 ใบ 2 ID รวมกันนะครับ หาตลอดมีแค่รอบตี 4ที่ไม่ได้หาที่เหลือเนี่ย หาเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็รอบนี้ไม่ได้หา มันไม่ออกอะจริงๆนะครับ เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมาว่าออกง่ายมาก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่ตัวแล้วนะ น่าจะประมาณ 30,000 น่าจะได้ เราไปดูที่ตลาดกันก่อนครับ ราคาตอนนี้เป็นยังไง เหมือนจะเข้าผิดห้อง ผมเข้า normal server เราจะต้องไปห้องโปรนะทุกคน มีปะ normal server มีขายปะโอ้โห ลาวาทอง 23B เลยเหรอ แพงไปไหมเพื่อนโหนี่ไง Huge Easter Dominus นะครับผมราคาอยู่ที่ 30B เหรอเขาขาย 30B นะครับ แต่ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 19 ถึง 23.2B ถ้าเราเปิดได้ขาย 30B แล้วมันออกผมว่ามันก็คุ้มนะ เราเปิดสักประมาณ 10 ใบตีไปกลมๆใบละ 2B ก็จะอยู่ประมาณ 20B แต่ประเด็นคือมันไม่ออกนี่ดิครับ เราไปดูห้องโปรกันบ้างดีกว่า ห้องโปรเขาขายเท่าไหร่ พอดีอุกกาบาตมันตกครับผม เราแวะตีอุกกาบาตสักนิดก็แล้วกันนะทุกคน โซนนี้ใช่ไหมแคนดี้แลนด์โอเค ผมไม่เคยเจอลูกใหญ่เลยทุกคนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าลูกใหญ่เขาเอาออกไปแล้ว หรือยังไงใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ คือผมก็อยากได้แมวตัวใหญ่กับเขาบ้างนะครับ แต่ว่าผมไม่ซื้อนะครับ อันนี้ผมพาทุกคนมาดูราคาที่ตลาดเฉยๆว่าราคาตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็คงเปิดได้เองแหละมั้ง <laughs> ยังมีหวังอีก ไม่คาดหวังก็จะได้ไม่ผิดหวังนะทุกคน แต่เรายังมีหวังครับผมไหนๆผมก็พยายามมาขนาดนี้แล้ว ไปมันให้สุดครับผม ผมได้จากเจ้าตัวเนี้ยในโลก hardcore นะครับ เวลาผมสุ่มโลก hardcore นะ Easter Angelus เนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันขายได้ดีนะ ช่วงแรกๆผมขาย 1.5B ออกง่ายอยู่ครับ หลังๆนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ราคาตก โอ้โห อันนี้เป็นทองนะครับทุกคน ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 24.5B ถึง 30B ราคาประมูลนะครับ คนนี้เขาขาย 40B Golden เมื่อกี้ไม่ได้ดูออกไปกี่ตัวแล้วอ่ะ 28,505 ตัวทุกคน ออกเยอะอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่เจ้าไข่ 100 ใบเนี่ยผมว่าเยอะกว่า น่าจะ 30,000 แล้วมั้ง มีขายไหม เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ 40B ทำไมคนนี้เขาขาย 28.1B เองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนายขายไม่ออกหรอกนายต้องมาดูร้านนี้ร้านนี้ยังขายไม่ออกเลย <laughs> เห็นราคา แล้วอยากจะร้องไห้ทุกคนผมว่าไม่ต้องเปิดแล้วมั้งโอ้เปิดก็ว่ายากแล้วนะครับนำมาขายออกยากกว่าอีกครับผมโอ้โหเรนโบว์ 5B ราคาร่วง เยอะมากนะครับผม นี่แหละนะที่เขาบอกว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับแหมของจริงเลยราคาแมวยักษ์เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่ 21.5B โอ้ my god ไม่ต้องเปิดแล้วทุกคน โอ้น้ำตาแทบไหลดูดิอันนี้ดูไม่ได้เนื่องจากว่าต้องรออัปเดตก่อนใช่ไหมถึงจะดูจำนวนได้ว่าออกไปกี่ตัวแล้วนี่ไงเพื่อนเขาใส่อยู่เจ้า Easter Bunny อ่ะแต่เพื่อนเขาไม่ได้ตั้งขายนะเลยไม่รู้ราคาครับผมจะต้องออกเปลี่ยนห้องอันนี้เป็น Rainbow 95B ครับเจ้าตัวนี้ที่สุ่มตู้ปกติอ่ะ มีแค่ลาวาทองนี่แหละครับที่ไม่ร่วงครับที่เหลือร่วงหมดเลยอันนี้เราได้ห้องใหม่แล้วนะครับทุกคนเหลืออีก1วันจะอัปเดตครับผมเฮ้ยนี่ไง 25B ทุกคน 38,000 โอ้ my god ยู Easter Bunny มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ยทุกคนคิดดูนะอีเวนต์มาทุกๆ4ชั่วโมงนะครับผมแล้วมารอบละ100ใบนะครับสำหรับ1 ID นะในการตามหาทุกๆ4ชั่วโมงแต่ว่าจำนวนที่ออกครับมันเยอะกว่าที่เปิดไข่ที่อยู่บนฟ้านะครับมันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย แต่มันเป็นไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไงแต่เป็นไปแล้วอ่ะมันออกง่ายกว่าเจ้านั่นอีกนะครับทุกคนเจ้าที่อยู่บนฟ้าโอ้แล้วผมไม่ออกอ่ะผมเปิดไป 2,000 กว่าใบอ่ะ <laughs> เกมไม่ยุติธรรม ในอัปเดต Easter Egg นี้เราได้เห็นราคาแมวยักษ์เกือบทุกตัวแล้วนะครับเหลือตัวเดียวนั่นก็คือตัวสีชมพูตัวเนี้ยมันชื่ออะไรอ่ะเราดูชื่อได้ปะดูที่ shop สิชื่ออะไรฮิวมัสเมโลแองโกนี่เอ้าดูราคาตรงนี้ได้เหรอทุกคนผมเพิ่งรู้นะครับด้านล่างตรงนี้เราสามารถเอาเมาส์จิ้มแล้วก็ดูได้เลยนะเราไม่ต้องมาที่ตลาดนะครับผมราคา 18.3 ถึง 22.3B ครับใกล้เคียงกับฮิวอีเตอร์โดมินัสเพราะว่าอัตราในการออกเท่ากันเลย 1% ครับผมไหนๆเราก็มาแล้วขอขายของสักหน่อย ห้องก่อนหน้านี้เราเจอคนขายลาวาทอง 16.2B 16.1B ห้องนี้คนขาย 17B นะครับผมแต่ว่า buff เขาดีกว่าเราอะผมจะขายสักตัวเท่าไหร่ดีอะ 16B ดีไหมทุกคนขาย 16B ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้มัน buff teamwork อาจจะแพงหน่อยสัก 17 ไม่ก็ 18 อันนี้ขาย 16B อะลองดู เผื่อจะออกโละลาวาทองให้หมดออกไหมพวก ดูซิจะมีคนซื้อหรือเปล่าตัวนี้เอา 18B 17.5 ก็แล้วกัน 17.5B ครับผมเฮ้ย 18B แหละตีไปกลมๆไม่ต้องเป็นเศษมา ดวนออกสักตัวไหมโละมันให้หมดเราจะโละลาวาทองให้หมดทุกคนเก็บเงินไว้ซื้อตัวอื่นครับ Huge Skeleton จาก 100B นะวันนั้นปัจจุบันครับผม เฮ้ย เราขายออกแล้ว1ตัว เย้วู้ฮู้ thank you เพื่อน thank you ดึงไปอีก ดึงไปอีก เอาไปเยอะๆเลย <laughs> โลมันให้หมด ขายมันให้หมดลาวาทอง Huge Skeleton ตอนนี้เหลือ 41B แล้วอ่ะทุกคน ดูดิ ดูค่าเฉลี่ยของเขาครับผม 34.3B ถึง 42B นะครับ ราคามันร่วงเป็นน้ำตกเลยครับผม ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ เราจะยัด hardcore ลงไปด้วยครับ 3 ตัวก่อนหน้านี้มีเยอะขายไปกันหมดแล้วนะครับ 99M แพงไปไหมอ่ะทุกคน 88M ก็ได้อ่ะ เนื่องจากว่ามันสุ่มออกง่ายนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ราคาดีเนี่ย ทุกคนเอาไปเปลี่ยน buff นะครับผมเป็นการ์ตูนคอยวีขายออกดีมากครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำนะ แต่ว่ามันนานนะทุกคนขี้เกียจทำนะครับ จะต้องมีเวลาว่างๆปล่อย AFK เอาไว้ครับทำเป็นการ์ตูนคอยวีนี่ออกดีเหลือเกิน ศึกแย่งชิงลูกค้า 2.1B กับ 1.7B ร้านนี้ต้องยุบหนีเลย สู้ไม่ได้ ร้านข้างๆ ขายถูกเกินไป ยังมีคนต่ออีก 1.5B โอ้โห เติมแล้วสุ่มเองเลยเพื่อน บอลลูนเขียว 60B ครับทุกคน ผมว่าเราเปลี่ยนแผนดีกว่าไหม จากการสุ่มกระต่ายน้อยคอยรักมาสุ่มบอลลูนน่าจะดีกว่านะครับผม ราคายังแพงกว่าอีกโอ้เห็นราคาแมวยักษ์แล้วปวดใจเหลือเกิน สงสารคนสุ่มนะผมว่า กว่าจะออกนะครับ แล้วมาขายราคานี้ร่วงเอาร่วงเอา เอ้ย 15.9B ว่าแล้วเดี๋ยวไปขายลาวาทองไม่ออก มาช่วยอุดหนุนตัวหนึ่ง ซื้อมาแล้วก็ขายไปกำไร 100M ยังจะเอาอีกเนาะนิดๆหน่อยๆก็เอาครับทุกคนไม่ได้แล้วอ่ะดึงมาช่วย ผมได้มา 3 ตัว ใช่ไหม เราซื้อไปกี่ตัวเมื่อกี้ น่าจะ 3 นี่ไง 1 2 3 โอเค ดึงไม่ทันเพื่อนครับ เท่านี้ก็ไม่มีใครขายลาวาทองแข่งกับเราแล้วนะครับทุกคน อะไรเพื่อน 16.2B GHR อันนี้ขาย 16B เองเนี่ยเพื่อนดึงเลย ดึงเลย เอาหายไปไหนแล้ววะ ทุกคนครับ เทคนิคการขายอย่างหนึ่ง หากเจอคู่แข่งขายราคาถูกกว่าครับ ตัดปัญหาลดคู่แข่งโดยการซื้อร้านมันซะเลยครับผม <laughs> ทุกคนจะได้มาซื้อแค่ร้านเราร้านเดียวไง จะได้ไม่ต้องมีคู่แข่งยังไงล่ะ เล่เข้ามาจะเล่เข้ามา ลาวาทองถูกๆครับ เพื่อนสัตว์เลี้ยงนายมันบังร้านเราอะช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหม ตอนนี้ไม่มีใครเห็นลาวาทองผมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงเพื่อนเขาบัง โอ้ไปดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากมาทักทายคุณผู้ชมในช่วงวันสงกรานต์เฉยๆนะครับก็สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ